สวัสดีค่ะ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์และเจ้าฟอร์ด7740นะคะ มาไถ หางหกหางพรวนนะคะ แต่นี่การไถ ไม่ได้ตัดรากนะคะ ตัดร่องเลยค่ะ ปกติร่องยางจะเป็นลายขวางนะคะ คราวนี้จะเปลี่ยนเป็นลายยาวนะคะ โอ้ไถ ยากมากเลยค่ะ รถมันโดดนะคะ นี่ก็โดน ถ้าตรงไหนโดนตอยางนี่ก็ สะเทือนเลยค่ะ ดูการโยกของรถนะคะ เหมือนเรา ขับรถไปแล้วเจอลูกระนาดนะคะ แต่ลูกระนาดลูกใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ไถออกมาแล้วก็ดูสวยนะคะทุกคน มองไม่เห็นตอยางเลยอะ คือมันเหมือนไถพืชไปหมดเลย เห็นไหมคะ อันนี้ตามใจลูกค้าค่ะ แต่เราก็คิดราคาเพิ่มอีก อันนี้ราคาเพิ่มยังไม่แน่ใจนะคะ ถ้าไถปกติแบบ ที่ปกติที่ไม่ต้องข้ามร่องยางอย่างนี้ เราก็ ไถที่280นะคะ ไร่ละ280อันนี้ถ้าไถข้ามร่องยางนี่ น่าจะ300หรือเปล่านะคะ น่าจะประมาณนี้ ช่วงนี้น้ำมันขึ้นค่ะ ปั๊มแถวบ้านนี่37 บาทแล้วนะคะทุกคน โดดอย่างกบ <laughs> เฉียดตอยางไปเลยค่ะ ดินยังมีตรงน้ำขังอยู่นะคะ อันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน กลัว มันจะติดมันจะอะไรนะคะ เพราะเราต้องข้ามร่องเนาะ โอ้ โดนตอยาง อันนี้เราจะไถให้เป็นร่องยางนะคะ นี่ ตรงนั้นยังไม่ไถนะคะ ตรงที่มีหญ้าเขียวๆนี่คือยังไม่ไถ เราต้องไถกลบให้เป็นร่องยางก่อนนะคะ ตรงนั้นจะมีน้ำขังนะคะทุกคน โอ้ ตะกุยตอยาง รื่น โอ้โห เละเลยตรงนั้นอะ โอ้โอ้โอ้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ